ทุกคนเลยค่ะ ที่แบบเลือกหนูมาเล่นเรื่องนี้ เพราะว่า อย่างที่หนูพูดตลอดเลยว่าหนูก็แบบใหม่ๆมากๆค่ะ แล้วก็แบบฝีมือการแสดงอะไรอย่างนี้ต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ แต่ก็ดีใจที่มีพี่ๆน่ารักที่ช่วยตลอดเลยค่ะ
เห็นว่าตอนแรกแบบเก่งมากพอรู้ว่าประกบกับพี่ชมพู่แล้วก็พี่ซันนี่
สุดๆค่ะ ใช่ ก็จะมีการเวิร์กช็อปหลายๆรอบมากๆค่ะ แบบ อาจจะมีวันหนึงเวิร์กช็อปกับแม่ชมวันหนึงเวิร์กช็อปกับพี่ซันอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็จะแบบต้องแบบ break the ice อะค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ทุกคนเป็น introvert introvert introvert
โอ้
มารวมตัวอยู่ด้วยกันใช่ค่ะ
ไม่มีใครคุยกัน
ก็เลยแบบมันจะมีฉากแบบ introvert like a setting เขาให้แบบ ถ้าสมมติว่าวันนี้ต้องไปเรียนปลุกพ่อให้ได้ แต่พ่ออาจจะอยู่ในสภาพที่ไม่ตื่น
อืม
เราต้องทำยังไง ก็คือต้องลากอย่างเงี้ย แล้วตัวหนูคือหนูจะทำได้ไหมคะ
เออแล้วหนูทำได้ไหมตอนนั้น
แล้วหนูทำได้ไหม
ทำได้
เออ
เก่งมาก
การเล่นหนังในครั้งนี้มันเป็นการที่ฝันของเรามันมาไวกว่าที่คิดไหมครับ
ใช่ค่ะ จริงๆเราไม่ได้ expect อะไรเลยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่เราถ่าย GAP แล้วก็ถ่าย Long Live พร้อมกัน แล้วมันยากมากๆตรงที่พอ Long Live Love เราต้องตัดผมใช่ไหมคะ แล้วก็ GAP เรายังผมยาว ก็คือต้อง ต่อ hairpiece หรือว่าวันไหนถ่าย GAP ตอนเช้าไป Long Live Love ตอนเย็น หรือว่า Long Live Love ตอนเช้า GAP ตอนเย็นค่ะ
มันต่างกันในรูปแบบของซีรีส์และภาพยนตร์
หนูว่าต่างค่ะ หนูรู้สึกว่าหนังอ่ะมันจะละเอียดกว่า มันจะโฟกัสที่สายตามากๆ คือมันจะภาพจอใหญ่ใช่ไหมคะ เราจะต้องแบบ เล่นคมคมชัดมากๆค่ะ
พอ teaser ออกมาเป็นไงบ้างคะได้เห็นฝีมือตัวเองแล้ว
หนูคิดว่า ดีค่ะ
เต็ม 10ให้เท่าไหร่ลูก
<laughs>
ให้ตัวเองเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอ หนูคงให้9ละกันรอดูอันจริงแต่ว่าเรื่องนี้หนูตั้งใจและพยายามมากๆเลยค่ะ
เออ อืมเรื่องนี้จะได้เห็นเบคแบบ พลิก character ตัวเองเลย
ใช่ คือทุกคนจะแบบชินกับ character ที่สดใสร่าเริงของหนูใช่ไหม แต่ว่านโมก็คือ นิ่ง นิ่งสุดๆ
อ่า
เหมือนไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แล้วก็แบบมีเพื่อนไม่กี่คนค่ะ
เออ
สาวนิ่งตาขวาง
อย่า เอ๊ะตาขวาง
เออ ตาขวางแบบ
ดุ
เ
เนี่ยเหรอ
อะไรกระดุเอออะไรกระดุ
ออ ไรกระดูกเออ
อะไรกระดุ
อย่างซีนอารมณ์
อืมต่างต่างค่ะ
อืม
ต่างตรงที่คือมันภาพยนตร์อะคือแล้วบทอะ มันก็รู้สึกว่าซีรีส์น่าจะเยอะกว่า
อืม
บทมันจะไม่ได้เยอะเท่าซีรีส์แล้วก็ในวันหนึ่ง breakdown ก็จะน้อยกว่าซีรีส์ค่ะ
เออจริงเราคาดหวังให้แฟนๆชอบตัวนโมขนาดไหนกับเรื่องนี้
หนูรู้สึกว่าทุกคนอะ คือในเรื่องเนี้ยมันจะ relate กับตัวละคร อันหนึ่งอะค่ะ เช่นคนนี้อาจจะพี่ทีมพี่สติ
อ่า
คนหนึ่งเมตตา แล้วก็คนหนึ่งนะโม
อืม
มันแล้วแต่ว่ามุมมองของเราอะในเรื่องนั้นอะมันจะเป็นยังไงใช่
อืม อื
มันจะเอาตัวเองไป relate ได้แน่นอนค่ะ
เออคาดหวังไหมพอเป็นเรื่องแรกคาดหวังจะทำรายได้แบบถล่มทลายเลยไหมฮะ
โอ้ถ้าเป็นไปได้ก็ดีค่ะ
<laughs>
ใช่ก็อยากชวนทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ
เออ เอาแฟน
เออ
ล่าสุดเห็นมีสื่อทางสื่ออินเตอร์ทางเกาหลีเอาข่าวเรากับฟรีน
เกาหลี ปี
ค่ะ
ไปลงด้วยรู้สึกไงบ้าง
แฟนคลับบอกเหมือน go inter ไปอีกขั้น
ดีใจมากๆเลยค่ะ คือจริงๆหลังจากแก๊ปจบไปกระแสที่ไปแบบอินเตอร์เยอะมากๆ คือเราได้ไป world tour เราได้ไปมีแบบสื่ออินเตอร์สนใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็คือเราต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบคอยสนับสนุนตลอดเวลาค่ะ
เราพยายามเช็ค feedback ยังไงบ้างฮะจากแบบว่าข่าวอินเตอร์
เช็คเช็คตลอดเลยค่ะทั้งคู่เลยค่ะ คือเราจะคอยเช็คแฮชแท็กตัวเองหรือว่าอย่างวันนี้ก็เล่นเล่นเทรนเหมือนกันใช่ค่ะ คือมีอะไรก็คอมเมนต์ได้ตลอดค่ะ
นอกจากสื่อเกาหลีแล้วเรามีแบบเห็นแบบประเทศอื่นไหมครับ
หนูเห็นของฟิลิปปินส์ค่ะฟิลิปปินส์ก็มี ไม่แน่ใจเหมือนเห็นแวบๆของอเมริกาก็มีค่ะ
จริงได้ไปอ่านในเนื้อไหมว่าเออเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
ใช่เขาก็จะพูดว่าthis is like a rising star coming นะคะแบบน่าจับตามองเนี้ยก็คือขอบคุณขอบคุณค่ะ
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะได้ไป world tour แบบ
ไปเจอพวกเขา
ไปไปแน่นอนค่ะหนูจะไปถึงที่สุด
เรื่อยๆเลย
เอ
เลย
มี plan หรือยังมี
อหนูจะไปไกลแค่ไหนคะลูก
นู่น
โอ้โห
world tour ตอนนี้ทั้งหมดรวมๆแล้วกี่ประเทศครับทั้งหมดของเรา
ค่ะ เอ่ม กี่ประเทศแล้วนะ
ก็ยัง
สามสามสี่คือเรายังไปไม่ครบเลยแล้วก็มีอีกหลายๆประเทศที่ต้องไป เดี๋ยวจะวนกลับไปฟิลิปปินส์ค่ะ
อ่า
ใช่ไปเหมือน feel encore นิดๆใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะมี เวียดนามแล้วก็สิงคโปร์แล้วก็ต่อต่อค่ะ
อืมสิ้นเดือนนี้ไปประเทศไหน
no no สิ้นเดือนนี้ไป ไทเปค่ะ
ไทเป
ไทเปค่ะ
แต่ละครั้งที่ไปมันความรู้สึกเป็นไงบ้างเจอ inter fan
ดีใจดีใจมากๆค่ะ คือเหมือนเราเข้าไปแบบประเทศเขาแล้วเขาก็จะมา warm welcome สุดๆ แล้วก็แบบเขาจะรอตั้งแต่ airport เลยนะคะ แล้วเราก็จะแบบบางทีก็เจอไม่เจอเพราะว่ามันก็ดึกมากๆตอนที่เราไปถึง แล้วก็เขาก็จะแบบคอยส่งกำลังใจมาเสียงกรี๊ดอะไรเงี้ยคือน่ารัก
เจอเซอร์ไพรส์ทุกประเทศที่เราไปเลยนะฮะ
เจอเขาก็จะทำอะไรที่แบบเป็นประเทศของเขา เช่นแบบ ตอนที่ไปจีนเขาก็ร้องเพลงจีนให้ฟังไปฟิลิปปินส์เขาก็ร้องเพลงฟิลิปปินส์ให้ฟังค่ะ
น่ารัก
เออ
น่ารัก
ล่าสุดเห็นว่าความฮอตมันไปไกลมากยอด follow IG ของเราทะยานสู่
1.8 ล้าน
1.8 ล้าน
หนึ่งจุด <laughs> ใช่ค่ะ คือก็ again ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่สนับสนุนแล้วก็แบบคอย support ในทุกๆทุกๆเรื่องเลยค่ะแล้วก็เราก็ค่อยๆเติบโตไปจริงๆตอนนั้นที่ถึงล้านเราก็ตกใจมากๆเพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมีแบบ that moment ที่แบบโอ้ you follower 1 million นะคือแค่นี้ก็โหดีใจเกินที่จะพูดได้แล้วค่ะ
อย่างจะ
อืม
800,000ที่เพิ่มมานี่มันจำนวนประมาณกี่
อะไรนะคะ
800,000
800,000 เพิ่มขึ้นมา
เป็นโหแป๊บแป๊บเดียวเลยค่ะใช่ สอง 2-3 เดือนมั้งคะ ใช่คือแต่ว่าจะบอกว่าแฟนคลับคือน่ารักสุดๆ คือเขาจะคอยโปรโมทเราในทุกๆช่องทาง วันนี้ก็มีทำป้ายแบบ แล้วก็ใส่ IG Twitter อะไรเงี้ยให้ติดตาม
ต่อไปเป็น2 ล้านหวัง
อะไรนะคะ
ต่อไปเยอะขึ้น2 ล้าน3 ล้านอะไรอย่างนี้ลูก
Maybe maybe ต้องรอดูค่ะ
อย่างเมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้เราค่อนข้างเป็นคนตอบคอมเมนต์กับแฟนคลับเกือบทุกคนเลยไหมครับ
จริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ interactive กับแฟนคลับตลอดเวลาอยู่แล้ว คือถ้าเวลาว่างหนูก็จะเข้าไปคุยใน Line Chat หรือว่าหนูทำเป็น broadcast channel ใน IG หรือเข้าไปใน Weibo คือหนูจะแบบไปทุกๆช่องทางเพราะหนูรู้สึกว่า อยากอยู่กันแบบครอบครัวแบบ safe zone ของกันและกันค่ะ
กลัวจะตอบไม่ทันไหมฮะเพราะมันเยอะ
พอมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือมันอาจจะไม่ได้ตอบแบบคอมเมนต์แบบ ทุกอันไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าอย่าง broadcast IG ใช่ไหมคะ มันจะแบบ ส่งมาแล้วเขาก็จะเห็นหมดเลยค่ะ
เรามีช่องทางในการพูดคุย
ใช่ เหมือนLINE Square ก็จะเป็นของไทยbroadcast IG ก็จะเป็นของ Interfan แล้วก็ Weibo ก็จะเป็นคนจีนค่ะ
เนาะค่ะขอบคุณ
โอเค
อะไรคะ ครับ
เกิด
เบ็คกี้เรื่อง
มองตรงนะลูก
นี้ถ่ายก่อนซีรีส์เหรอ
ถ่ายช่วง